เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติในเวทีโลกอย่างเต็มภาคภูมิ นายสมัยอนุวัฒน์เกษมรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการการประปานครหลวงได้ให้การต้อนรับนายสุฤทธิ์จินดามณีผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจน้ำประปาแขวงหลวงพระบางและคณะพร้อมด้วยนางสุชาดาไทยบรรเทารองผู้อำนวยการสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศหรือสพรกระทรวงต่างประเทศแถลงข่าวโครงการจัดทำแผนแม่บทระบบประปาในเมืองหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเปิดการอบรมการบริการจัดการระบบประปาให้แก่หน่วยงานด้านประปาในต่างประเทศโดยการนำองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญด้านการบริหารการจัดการน้ำประปาของการประปานครหลวงไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียนซึ่งตอบสนองเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติในการให้ประชาชนเข้าถึงน้ำสะอาดซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษทั้งนี้การประปานครหลวงได้เข้าไปดำเนินการโครงการเป็นระยะเวลา สิบ เดือนและสิ้นสุดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้โดยได้เสนอโครงการแก่สพรเพื่อขอจัดทำแผนแม่บทระบบประปาหรือ Master Plan ระยะ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ให้แก่รัฐวิสาหกิจน้ำประปาเมืองหลวงพระบางเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เป็นประโยชน์สำหรับการวางแผนและกำหนดทิศทางการดำเนินงานโครงการปรับปรุงกิจการน้ำประปาของเมืองหลวงพระบางในอนาคตได้อย่างเหมาะสมอีกทั้งยังเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกด้วย
เนื่องจากทางทางสพลเนี่ยนะครับมีนโยบายที่จะช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งทางการนครหลวงก็ได้ประสานงานว่าสิ่งที่เราควรจะช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน น่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับเขานะฮะก็การประปานครหลวงก็เสนอว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องกิจการน้ำประปานะครับประโยชน์ที่ได้รับนะครับเนื่องจากว่าเราจะทำแผนแม่บทนี้นะครับประปาหลวงพระบางนี่ก็จะได้เป็นจะเป็นแนวทางในการบริหารจัดการงานเรื่องน้ำประปาของเขานั้น ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยมีปริมาณน้ำประปาที่เพียงพอนะครับต่อความต้องการ ยี่สิบ ปี และคุณและคุณภาพที่ดีครับ
อยากให้คนไทยมีระเบียบวินัยในการขับรถมากขึ้นค่ะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ แล้วก็ถ้าทุก